สวัสดีจ้า กินไปคุยไปตามสบายคุณนายอี้เนาะพี่น้องเนาะ กลับมาสู่ช่องอีกแล้วเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อเก่าอีกเช่นเดิมเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็มานำเสนอ นึ่งปลาลวกผักเนาะจ้าเนาะ บ่ได้ตำแจ่วพี่น้อง กับแกงหอยจ้ะ แกงหอยขม ขาดบ่ได้กะ ข้าวเหนียว กองเต็กตึงอีกแล้ว หืม สิงต้องกินข้าวแล้วลูก มื้อนี้กินข้าวผู้เดียวอีกคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง พอดีพ่อใหญ่กินแล้ว กินอาหารแต่เช้าแล้ว นึ่งปลาส้มแซ่บแซ่บ ถุงละยี่สิบบาทพี่น้อง ปลาก็ตัวใหญ่อยู่ แบ่ง อืม แกงหอยก็แซ่บ อีกสองเดือนก็ไปเมืองนอกอีกพี่น้อง กินอาหารอีสานให้หลายที่สุด เดือนกรกฎาก็สิขึ้นไปสวีเดนอีกพี่น้อง ไปเก็บเห็ดหวานเนาะ มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ว่าแตะขึ้นว่าแตะเข้าป่าขึ้นโคก บ่เสียใจเลยเด้อพี่น้อง เหลียวไปไสมีแต่เห็ดตั้งเทะเลอเทเลอยู่เห็ดเผิงหวาน ไปแล้วเด้อพี่น้อง